สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนนะครับ เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ เจอกันคือเก่าครับว่าแต่มีลมจัดอย่างเดียวครับผม ครับ สำหรับวาล์วตัวนี้นะครับ เป็นวาล์วจุฬาขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรตัวสีส้มนะครับ ซึ่งบ่าวเจ๋งจะทำการไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook ครับ เป็นตัวที่สองของค่ำคืนนี้ หลังจากตัวแรกตัวสีชมพูหนึ่งร้อยห้าสิบเซนก็ทดสอบ ล่องผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ จบด้วยเทสเดียวครับ นี่ก็เป็นตัวที่สองครับ ที่บ่าวเจ๋งคนอุบลสีล่องเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการถ่ายทำคลิปนี้ และในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหยียบงูหามเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยผมก็ว่าอีหยังอยู่เกือบตอดขา นี่ครับนี่ มันสูครับ <laughs> ครับ งูดังแหครับพี่น้องงูบ่มีพิษดอก อ่าไป โชคโชคลาบลาบสงสัยสิมามึงผมเบื่อเหยียบเนาะผมก็บ่เห็นเมื่อกี้นี่ ครับงูบ่มีพิษดอกพี่น้อง <laughs> ครับ ครับมามาเว้าเรื่องว่าวกันครับ ครับเป็นงูเห่านี่คือจะอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องครับ สำหรับว่าวตัวนี้ครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเนาะ ครับว่าวเจ๋งคนอุบลกะตัวนี้ก็บ่ได้ทาโครงดำเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็นลายไม้ไผ่ธรรมชาติครับแต่จะลงสแลกครับเคลือบเมา เคลือบเงาเนาะนี่ครับให้เป็นอย่างดีเลย สำหรับคนที่สั่งกับบ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับสำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดโคราชนะครับถ้าจำบ่ผิดครับเพราะว่าเพิ่น สั่งมาแพ็คคู่ครับ ตัวสีชมพูแล้วก็ตัวสีส้มตัวนี้เป็นตัวที่สองครับไปเรียนครับไปร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ ว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับเดี๋ยวมาทำการเบิ่งนะครับสำหรับตัวนี้เพื่อบ่ให้เกิดการเสียนาฬิกาครับสวัสดีครับทักทายกันได้นะครับให้เขามารับชมแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มครึ่งแล้วครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันสิขึ้นบ่ ครับ คือเก่าครับแลนบ่คือเก่า อ่ะ จัดครับ ศาสนาบ่มีครับศาสตร์นี่จวดอย่างเดียวครับผมพี่จอนนี่มือปราบเป็นวาเนาะ ครับ หมุนสนุครับเพราะว่าอู้ล่มดีมากนะครับล่มดีนะครับผมบ่ได้ตัวเด้อ นี่ครับพอมีล่มอยู่เด้อล่มลาง แต่ล่มบนอาจจะมีครับครับขอบคุณหลายๆครับ ครับ อ่า East Thailand เวียดนาม ครับเวียดนาม thank you สวัสดีครับพี่น้องทางจังหวัดเวียดนามเนาะครับเนาะครับก็มารับชมชม การถ่ายทอดสด สดจริงๆนะครับผ่านเพจบ่าวเจ๋งคนอุบลครับตอนนี้ก็ว่างว่าวไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังสี ไปทำการแลนครับผมนี่ครับ เมื่อนี้แลนสองตัวครับเมื่อกี้ก็ติดวาวแล้วสองตัวครับ ว่าที่ติดแล้วสามตัวครับเมื่อกี้มีติดทั้งเบิดสามตัว แต่กะ ติดบ่แล้วครับสวัสดีครับคุณณัฐพลเนาะครับโอ้ยังไม่ใส่กับพ่อเตตาเขียดหมูเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยอุ้ยกบกบครับกบนี่ นี่นี่ปลาจิงคนอุบลไปตัวเด้อพี่น้อง นี่กบครับ กบอีหลีครับนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลจะใส่วิชาจับมือเปล่าให้มึง นี่ครับ กบครับ นี่พี่น้อง กบผูครับนี่ครับกบผูจะมีข้างกระไต เห็นบ่กบผู จะห้องแอบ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 ครับกบผูกันกบแม่จะตัวใหญ่ครับบ่มีดำๆข้างๆนะครับ ติดตามชมครับครับนะ ตัวนี้ครับเป็นกบไม้ครับน่าจะออกลูกเมื่อกี้แหละครับ อ่ะปล่อยขึ้นธรรมชาตินะครับเนาะไป ครับ นี่ครับ <laughs> ขันตัวใหญ่เนี่ยก็จะคือนะครับพี่น้อง ปล่อยให้เพียครับปีนี้บ้าจริงเอาไปหลายหลายกิโลแล้วครับ แต่แต่ละเทื่อก็บ่ดุดหาเรากิโลจักเทื่อ ครับการผู้ใดตาม เฟซบุ๊ก ผมนะครับเนาะ ครับ บางเทื่อก็บ่ได้อัพครับ แต่มาได้หลายหลายเทื่อละหาโลสิบโลเขาก็ว่าไปหาหลักมาบ่เนาะ เป็นขี้ปากขี้เพื่อนคน มา พี่น้อง เอาเด้อครับบานนี้สนูขายไหมครับขายครับมา เพื่อบ่ให้เกิดการเสียเวลาเนาะ บ่าวเจ๋งคนอุบลสิพาจัดเด้อครับขออนุญาตวางกล้องก่อนเด้อครับพี่น้อง เอาเด้อเด้อนี่ รอฟังเสียงสนุกเอาเด้อพี่น้อง เอาหนึ่งสองสามไป ได้ยินเสียงลมไหมครับพี่น้อง เลียนมาถึงลมครับลมอยู่สูงแห้งครับผม ครับ บ่ถึงลมครับ <laughs> ลมบนอยู่สูงอยู่สูงครับ เดี๋ยวจะลองอีกจักเทียดครับผมดันเบาบ่ขึ้นเลย ครับแต่ลมดีนะครับกันดันหอดลมบนได้ ถ้าเป็นที่โล่งเลียนเทื่อเดียวนี่น่าจะขึ้นครับ มีดันบ่ขึ้นเลยเมื่อกี้นี่ ครับ เดี๋ยวมึงครับอีกเทียดหนึ่งนะครับ อู้ลมก็แห้งอยู่เด้คือดันบ่ขึ้นวะ มา พี่น้อง กันบ่ขึ้นเทียดนี่ก็ จังว่ากันไหมเนาะครับเนาะ ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับเฮ็ดสุดความสามารถแหละครับ <laughs> เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดครับ ดึงว่าพยุงบ่ขึ้นเลย นี่ครับเมื่อกี้นี่สิใส่ธนูเด้อเสียงธนูเมื่อกี้นี่ขั้นร้อยสามสิบเซนนะครับเมื่อกี้นี่ ครับ โอ้ยนี่ครับ มีแต่น้ำ เฮ็ดว่าวแต่ละตัวมันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อครับพี่น้องเฮ็ดว่าวช่วงนี้ ครับ บ่เคยเฮ็ดธนูครับ ครับ ตอนนี้ผมมีว่าวอีกสามตัวนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับที่ว่างครับที่ยังบ่ได้เปิดทำการ แบ่งให้พี่น้องเนาะ ผมตั้งใจว่าสิเฮ็ดให้เสร็จก่อนครับ และสิลอง และคอยให้พี่น้องผู้ใดสิสนใจก็คอยมาเบิ่งเอานะครับเนาะ ครับ นี่ครับหอดข้าง บังไฟล่ะ <laughs> มา อีกเทียดครับ สิเป็นยังไงเนาะ มีตัวสีดำครับตัวหนึ่งตัวสีแดงตัวหนึ่งครับแล้วตัวสีเหลืองครับอีกตัวหนึ่งเนาะ ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับเทียดสอง เทียดแรกดันบ่ถึงลมนะครับบ่ถึงลม นี่ก็บอกตรงๆเลยครับว่าเทียดแรกบ่ถึงลมครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นครับว่าเทียดสองนี่สิเป็นยังไง สิดันหอดลมบ่ ครับ ลมล่างนี่แห้งครับ แต่ลมบนนี่ บ่ปานใดครับลมบน ครับ สวัสดีครับทักทายกันได้นะครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับบางเทื่อบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ ตอบเนี่ยบ่ได้ตอบเนี่ยอ่านเนี่ยบ่ได้อ่านเนี่ยเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยสะดวกครับมือหนึ่งถือกล่องครับ อีกมือหนึ่ง ย่างครับมีแต่น้ำ <laughs> คุณครับมีแต่น้ำมีแต่ขี้ตม ตีนกระเปื้อน ครับเอาซ้ำได้เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง กว่าสีร่องวาวแล้วแต่ละตัวบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อครับ เดี๋ยวผมจะอัดแห้งๆเลยครับเกี่ยวนี่ สวัสดีครับอู้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเกือบหาทุ่มแล้ว คนเมืองสามสิบคนครับ แค่นี้บ้าจริงก็มีแห้งแล้วครับ มา ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ เสียวเลยเด้อบ้านนี้ มา ไหวเมียดแล้วครับเที่ยวนี้มา เอาเด้อสินับเด้อพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ เบิดแห้งแล้วครับพี่น้อง <laughs> เบิดแห้งแล้วครับบัดนี้ โอ้อีกก็เคลียร์ป่าวะ มาอีกก็เคลียร์นะพี่น้องนะ มายังบ่ขึ้นอีหลีบ่ ดันแล้วครับเมื่อกี้กำลังขึ้นละ ตัวน่ะอยากนักไปฟังขวามือ ขวามือผมฟังนี่ เอาคักๆเบิ้งเที่ยวนี่จังไดมันก็อัดให้เอาให้มันคักๆโลด มันจะดันล่มแล้วครับเมื่อกี้ ที่เรียนมีจำกัดครับเรียนแล้วผมก็ปล่อยเสียกปูดผมก็เรียนตัวเลย นี่ครับ แต่อยากกินมาฟังนี่ครับเพราะว่าซับเข้ากันไว้เบ้าเอียง ไป เดี๋ยวมามึงกันอีกเทื่อนึงครับ โมยอมครับ เสียวขึ้นให้ได้ อู้ยอันตรายครับพี่น้องน้องเถาก็ไปใส่เสียดเกี่ยว ครับ มาเอาอีกครับ กันเมื่อคืนเที่ยวนี่ก็เศร้า พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมามึงครับ ตัวว่าวขึ้นแล้วนะครับแต่อยากกินมาฟังนี้นิดนึงเนาะ ครับพอดีผมซับเข้า เอียงมาฟังนี่ครับย่านว่ามันอันนี้มันมาฟังนี่ครับ ปกติว่าวตัวนี้มันบ่เอียงนะครับ แต่กันไว้ครับ <laughs> เพราะว่าล่องวาวเทือแรกนี่ ส่วนมากล่องวาวเทือแรกนี่ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับจะเอียงมาฟังขวาบ่องฟังเดียว <laughs> จักเป็นเอียง มา เอาไหมครับอันนี้ เอาให้ได้ครับ โอ้ยลมก็คือดีนะคือบ่ขึ้นวะ ลุยตัวครับลุย เกิดมาลุยครับ อย่าไปซีเรียส จัดอีกครับ จวดอย่างเดียวครับพี่น้อง มา อีกรอบ โอ้เฮ็ดจังไดคืออีดันว่าขึ้นว่า แต่ขันพานตอนนี้เรียนอยู่ประมาณสองร้อยเมตรครับ คันคันเรียน คันเรียน คันเรียนสองร้อยห้าสิบเมตรหาสามร้อยนี่ขึ้นแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าลมอยู่สูงแห้ง ผมก็ทำการล่องตัวหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนหน้านี้ก็ขึ้นครับแต่ลมอยู่สูงแห้ง ครับ แต่ปีกตัวนี้นี่จะอยากแข็งกว่าตัวนั้นนิดนึงครับผม ครับ ผมบ่ได้เฮ็ดปีกอ่อนเด้อครับ ชุดหลังๆนี่เน้นกลางหนักแข็งเลยครับ ผมเฮ็ดไว้เรียนบ่ได้เรียนลมเบาครับเฮ็ดไว้เรียนลมหนาวโดยเฉพาะเลย เพื่อตัดปัญหาครับวาวปีกอ่อน ปีกปานกลางครับเรียนลมหนาวนี่จะสู้ลมบ่ค่อยได้ สมุน เดี๋ยวเที่ยนี่จะอัดอีกเที่ยหนึ่งครับจวดจวดครับขอบคุณหลายๆครับ อันเนี้ยบ่ได้อันเนี้ยเด้อพี่น้องอย่าเครียดในกันเด้อ เต็มที่ครับผมขึ้นนี่ ครับ ผมจะลองอัดสูงๆมึงครับป่านนี้ จะขึ้นบ่กันบ่ขึ้นกับพ่อครับ มาขออนุญาตวางกล่องเด้อพี่น้อง เถื่อ เอาได้ครับหนึ่งสองสามไป ครับพี่น้อง สุดความสามารถแล้วครับ บ่ขึ้นครับ โอ้ย ตายครับ สุดความสามารถเลยเด้อครับ ดันลมบ่ขึ้นครับ ลมลุม ลมบนบ่ส่งครับลมบนอยู่สูงแห้ง เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดครับผม เมื่อยแห้งครับตอนนี้ ต้องเท่ากับเสียเอา ครับ เมื่อยครับเมื่อย ดันบ่ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ ครับ นี่นะครับสภาพวาวสภาพงาน ครับ เอาจังสี่เนาะครับพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ผมก็เมื่อยอีหลีครับเพราะว่าทำการล่องสามเทื่อครับ มื้อนี้เลี้ยงล่องวาวสองตัวครับ เต็มที่แล้วครับโอกาสหน้ายังมีครับครับผม บ่ขึ้นก็อย่าฝืนครับ เว้าเรื่อง อากาศนะครับเรื่องของธรรมชาตินี่บ่มีผู้ใด คาดเดาบ่มีผู้ใดรับรู้เลยเนาะครับว่าจะเป็นจังได ครับ นี่ครับสภาพงาน ครับไปเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับพี่ต้นศักดิ์ครับผมเจอกันครับโอกาสหน้าสวัสดีครับ